ไปดูอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับในบ้านเราเนี่ยก็ยังมีกลุ่มพี่น้องแรงงานข้ามชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศเนี่ยเยอะนะฮะแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการประชาสัมพันธ์เรื่องกับเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ก็คงจะเป็นเรื่องของภาษานะครับล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับก็มีทางสสสครับได้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับลงพื้นที่ไปที่เขตบางขุนเทียนนำอุปกรณ์ชุด Home Isolation รวมไปถึงการจัดทำคำแนะนำในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับทำออกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปแบบภาษาต่างๆกว่า สิบ ภาษา เพื่อเป็นการให้ความรู้และก็ประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์นี้โดยเฉพาะครับ
การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย แรงงานข้ามชาติเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก เพราะมีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง ที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร เคยมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก เพราะมีแรงงานข้ามชาติทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม และสถานประกอบการกว่า ห้าพัน คน ส่งผลกระทบให้แรงงานข้ามชาติบางส่วน เข้าไม่ถึงการรักษาในโรงพยาบาล ขณะที่การรักษาตัวที่บ้านแบบ Home Isolation กลับพบว่าขาดแคลนอุปกรณ์ยารักษาโรค เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ลงพื้นที่มอบชุดอุปกรณ์ป้องกันจำเป็น Home Isolation เพื่อนกันวันติดโควิด แปดร้อยห้าสิบ ชุด ให้แก่ตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าว มูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย และมูลนิธิเพื่อเยาวชนชนบท เพื่อนำไปส่งต่อกลุ่มแรงงานข้ามชาติที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และขาดโอกาสเข้าถึงอุปกรณ์ป้องกันจำเป็น ดูแลตัวเองระหว่างพักรักษาตัว ประกอบด้วย เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ปลอดวัดไข้ดิจิทัล หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค สามารถนำไปใช้ดูแลรักษาตนเองได้ในเบื้องต้น นางพรณีผู้ประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ สสส เปิดเผยว่า ที่ผ่านมา สสส มีโครงการช่วยเหลือกลุ่มแรงงานข้ามชาติมาโดยตลอด ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดทำคำแนะนำเรื่องการป้องกันโควิด สิบเก้า ในรูปแบบสื่อรณรงค์ให้ความรู้สิบภาษา ให้กลุ่มแรงงานข้ามชาติ นำไปใช้ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องและพร้อมพัฒนามาตรการการดูแลผู้ป่วย ทั้งในชุมชนและสถานประกอบการในอนาคต
การที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก แล้วก็การมีความรู้ที่ถูกต้องในการดูแลตัวเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญในพื้นที่นี้ ทางสสสได้สนับสนุนสื่อ เป็นภาษาแรงงานข้ามชาตินะคะ แล้วก็ภาษากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ สิบภาษาเอามาให้กับที่นี่ เพราะว่าภาษาไทยอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เขาอ่านลำบาก
สำหรับชุด Home Isolation ที่สสส.นำมามอบให้ในครั้งนี้ ผู้นำชุมชนจะนำไปแจกจ่ายให้กับแรงงานข้ามชาติที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และระหว่างพักรักษาตัวจะมีอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าว หรืออสต.คอยดูแลและให้คำแนะนำในการดูแลตัวเอง ปัจจุบันพบว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติพื้นที่บางขุนเทียนคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลังพบจำนวนผู้หายป่วยมากขึ้น ทำให้ร้านค้าและบริษัทต่างๆ สามารถเริ่มกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง โดยสสส.เตรียมถอดบทเรียนการลงพื้นที่ชุมชนแห่งนี้ เพื่อนำไปปรับใช้เป็นมาตรการเฝ้าระวังในชุมชนอื่นๆ ในพื้นที่กรุงเทพ ให้ครอบคลุมแรงงานข้ามชาติ และครอบครัวกว่า สามหมื่น คนต่อไป
ก็เป็นหนึ่งแนวทางหนึ่งรูปแบบที่ดีนะฮะจะได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้นเข้าใจในรายละเอียดมากขึ้นมากกว่าที่จะเป็นภาษาไทยหรือว่าเฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะฮะนี่มากถึงสิบภาษา
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณไปยังสสสและก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ